จ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องสาวฮวยบ้านนา มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไกลเด้อจ้า มาหาหม่องอื่น บ้านสาวฮวยก็เบิดแล้วจ้า มากับแม่คือเก่า
สวัสดีจ้า
<laughs> เครือเพิ่นก็แห้งตายเบิดละ เพิ่นน่ะ เบิ่งนี่ พ้อเครือแต่ว่าเครือแห้งเนาะแม่ ก้นซุ่มเลย
สับโพดเพียดโพดเพียดอยู่
สับโพดเพียดโพดเพียดอยู่ข้างในซั่นจ้ะ จ้า มาลุ้นกันจ้า พาพี่น้องมาไกลจ้ามื้อนี้ แถวอื่นจ้ะ โอ้โห เบิ่งนี่หมานหัวใหญ่
สับซื่อๆ นี่นะ บ่เห็นเพิ่น จ้ะ เพิ่นอยู่ไหน
อยู่ในฮากไม้เด้อจ้ะ
นี่นะ ฮากไม้ฮากนี้นะ
มันฮากใหญ่นี่แหละเนาะ เอาออกยาก เอา เป็นไดแม่ คาฮากไม้บ่
บ่ เอาออกแล้ว
สับ ไคอยู่เนาะ ฮากน้อย เพิ่นสับออกได้
สับออกแล้วฮากไม้เด้ โอ้
หัวงามอยู่จ้า
งามสิได้นำ
แหกหมานหัวยาม
ได้นำ
โอ้
คนรักษา
หมานแล้วจ้า หมานแล้วมื้อนี้น่ะ แล้วมันหมานนำหัวนี่ มันทรงดีใจ จ้ะ
น้ำหางนี่กัน หักอีกแล้ว ขาฮากไม้
งาม
งามก็งาม หัวงามก็งาม
หัวงามแหกหมาน หัวงามมื้อนี้
ตัวอยู่ในฮากไม้นี่ล่ะ
มืด เห็นหุงบ่น้อพี่น้องเฮา มืดบังเงา
จะฮากไม้เนาะ หัวหมู หัวงามงามล่ะ เอ้ย อึดเด้ ไปไกลบ่ได้ หัวบ่ใหญ่ นี่ละฮากไม้ ไปบ่ได้ละ หาเกี่ยวหัวมัน มองเอา
ฮากไม้
ฮากไม้
เครื่องหนึ่งอยู่ในฮากไม้ ของคู่กัน
เอ้ย
เอ้ย
ล้างกระดอกกระเดีย เอารถ โอ้ นี่ในฮากไม้ ฟังเสียงหมด เยอะเยอะอยู่
เขาฮากไม้บ่นะ ฮากไม้หนีบเพิ่น
นี่ก็ฮากไม้
<laughs>
ฮากไม้ โอ้ย
โอ้ย จะเป็นของคู่กันเนาะ
อยู่ในมันก็
ฮากไม้กับมันแซง
บ่ได้อยู่ในมันก็มีอีก อยู่ในฮากไม้นะ
อยู่ในฮากไม้นั่นล่ะ
เอาลดละ เป็นไงก็ต้องเอา <coughs> มาไม่หนีบอยู่ในหั่นน่ะ โอ้ หลายนี่ในเงานี่เนาะ
โอ้ ง่าไม้หนีบเพิ่น เงา ขาวเป็นเวินปันวันอยู่จ้ะ
โอ้ ตายแล้วเสียมือ โอ้ย ห้องก็มีอีกแล้วมือนะ โอ้ ไม่หนีบไปถึงหัวแปะ
หัวแปะแล้วแปะ ไม้หนีบเพิ่น หัวขาวเป็นเวินเป็นเวนอยู่ในหั่นจ้ะ
โอ้ย โสตัว
<laughs>
โอ้ย เอ้า
โอ้
เสียดายเด้
หัวงาม
นี่นี่ก็มีอีกเด้ หางไม้ดันอยู่นี่
เห็นบ่จ้า
เอ้า เบิ่ง เดี๋ยวหางนี่ออก นี่ละ นี่ละ นี่ แม่นนี่
เครือแห้ง
เครือแห้งบ่เห็น
เครือตายหายาก
หัวใหญ่ ต้องหันหัวใหญ่หมด
โอ้ หม่องนี้เพิ่นหัว
ใหญ่ขนาด
ใหญ่หัวงาม
พี่น้องเอ้ย มาหยองหยองเนี่ย มักใหญ่ขนาด มันหล่นแต่หัวใหญ่ไว้ พุ่นน่ะ ติดหางไม้อยู่
เสียดายเลย เขาฮากไม้คักแน่จ้า เอายากคัก
ลูกบวยลงหั่น นั่นหัวบ่งาม
อ๋อ หม่องนี้หัวบ่งามปานใดจ้า
ดักอยู่นำนี่
<laughs> คนไปแก่ได้ก็มีแต่ฮากไม้
เพราะว่าต้นไม้เนาะ เอาว่าสิดึงคนรวยขึ้นมาเยอะว่าแม่นเยอะอีกซื่อๆ เสียดายนี่ โอ้ย ไปจับก่อนซื่อๆ นี่ ปลอดภัย ปลอดสิทธิ์
หัวนี่ปลอดภัย อ้าว งามอยู่จ้า
เออ หัวงาม หัวงาม หัวหนึ่งอยู่ไหน
ไคอยู่นี่บ่มีฮากไม้
หางไม้ดอก โอ้ย หัวได้ยังไง ง่ายๆ โอ้ หัวจบ โอ้ มด มันอยู่นำมด
จบ จบหัวนี่
งามอยู่ตัว โอ้ เดี๋ยวมันมากวดเพิ่นเนาะ หัวน้อยๆ
ขาวจุนพูนอยู่ในพุ่นจ้ะ ได้ปะ
ได้อยู่
นี่
ไปกวดดินออก <laughs> ห้าซับตัวนี้เนาะ เด้อละ หัวนี่เด้อ หัวจังซี่เด้อ มันน้อยๆ นี่บัดนี้ คนละอัน คนละอย่าง นี่บ่
มีติ่งหนึ่งลงไป
หั่นล่ะ ยังเด้อ ติ่งนี้มันออกมานี่ซื่อๆ เป็นเลิกซื่อๆคือซื่อๆดีแล้ว ก็ได้
<laughs>
ก็สิไม่เยอะมัน อยู่ในงอนี่เนาะ มัน เยอะในงอ ไม่หากันนี้นี่เนาะ เอาอยู่บ่ นี่หัวมันใหญ่คือยกเงานั่น หัวมันม้วนเนาะ ก็มีหัวนี้นี่มันก็ สามหัวคน
ซ้อนกันอยู่สามหัวจ้ะ
สองเนี่ยสองเนาะ
<laughs> พ้อหัวใหญ่เด้อจ้ะ หัวงามงาม แต่ว่าสิได้แบบสวยงามบ่ เพราะว่ามันเอายาก จ้ะ
ก้นสามเนาะ
<laughs> ชาวนา
ชาวนาให้เพิ่น
โอ้ งามอยู่ คุ้มค่า คุ้มค่า คุ้มค่าเอายาก
กลัว
<laughs> เพิ่นเข้าฮากมา
ก้นหลดกัน นี่นะ เอ๊ะ มา มานี่ไปเนี่ย
เนาะ
หัวใหญ่บ่ซั่น
โอ้โห
มึงบ่หมวย หัว จะเอาแนวบ่
เอา
เห็นแล้ว โอ้ โคโลอยู่นี่ หมวยจุโกนน่ะบ่ใหญ่เด้
<laughs>
บ่ นี่ เจ้าโกนหมวย เจ้าโกว่า <laughs> เป็นยังนะ นี่นะหักนี่ อ๋อ จบมัน ขาวจึงกุด นี่ให้กิริตอะ จะเกาะนี่ อ๋อ นี่ตัวคงปวกว่ามันมาสิหัวใหญ่หัวโตดิ หัวใหญ่นี่มันดีดเสียมมาเลยดิ นี่ สองหัวขี้กันอยู่ หัวกับหางขี้กันอยู่
<laughs> อันนี้เป็นหางน้อย
ๆ ตำไม้ทั้งๆ ขายอยู่นี่ นี่นอนพักอยู่นี่เด้ เอาด้วย ได้ละมัน
รอดบ่น้อหัวนี่ โอ้ รอดอยู่
รอดแล้วเว้ย หัวน้อยๆ หัวน้อยๆ ใหญ่เติบอยู่ เอ้ย ไฟมันสับแล้วนี่ล่ะ อยากสับมันอยู่ อยากสับจักแม่นละกูก็ได้ มันหันสับ หัวน้อยๆ มันเป็นผงจ้ะ แต่ว่าสิหัวใหญ่นี่
ผงข้างในผงปวกเนาะ
โอ้ย อันก้อนนี่ขี้ดินเข้าปาก มันก็บ่ได้งำ ไปหามา
โอ้ ย่านสับบ้อง <laughs> บ้องยังอ่อนละมุน
นี่ฮะ ย่านสับหลาย บ่ โอ้ย เลิกๆ นะ กูก็สิก้นมาได้
<coughs>
เคียงก้นเข้าไป เอ้ย งาม เอาจุนปุน
เห็นเงามันแล้วจ้ะ โอ้โห มันจะดึงเอา
เราสิดึงเอารุ่นแล้ว มัน
ดึงเอาไปสิขาดตัวออกมาอีก
มักง่ายเด้ ไม่เกียดสับ
สับครั้งนี้ค่ะ สับรัด
ว้า นี่ เออ
หัวงาม
สวยจังเลย เห็นไหมเนี่ย
โซ่ผลงานเฮาในมื้อนี้แม่ ได้สมที่เฮามาไกลอยู่เนาะ มื้อนี้มาหาทางอื่นเด้อจ้ะ มาไกลจ้ะ
งาม
ได้หัวงามอยู่ ได้คุ้มค่ามาไกลอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวฮวยบ้านนาเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า